เพียงแค่คำข้าวคำเดียวการรับคำสอนมาท่านบอกว่าข้าวก่อนจะกินเข้าไปในปากมันทุกข์คือเรากินทุกข์ ถ้าเรายังเกิดมาเพื่อกินอีกมันก็ทุกข์อยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเพราะคำข้าวที่จะเป็นข้าวสุกเราจะกินก็ต้องใช้มือใช้ช้อนตัก มันเป็นงานสำหรับทำนี่มันเป็นอาการของความทุกข์เวลาที่เรานั่งกินเนี่ยควรจะเป็นเวลาที่เราพักผ่อนนอนสบายอย่างที่ท่านเทวดาหรือพรหมหรือท่านที่เข้านิพพานไปแล้วท่านไม่ต้องมายุ่งกับเรื่องความกินที่มันเป็นทุกข์อย่างนี้และเมื่อกินแล้วมันก็เป็นทุกข์ของเวลาจะกินอยากกิน ถ้ากินไปแล้วล้างมือล้างปากมันเหม็นและของที่เราจะกินเข้าไปเนี่ยมันสะอาดหรือสกปรก ถ้ามันสะอาดจริงๆแล้วก็จะไปล้างปากล้างมือมันทำไมเป็นอันว่าเรากินของทุกข์เข้าไปของที่ได้มาจากความทุกข์ร่างกายมันก็แบกทุกข์เรากินของสกปรกเข้าไปร่างกายมันก็สกปรก